จงหาคำตอบของสมการนี้ สองคูณด้วย ยี่สิบ ยกกำลัง x บวกด้วย สองกำลัง x บวกหนึ่ง ห้ากำลัง x เท่ากับ ห้า คูณด้วย สองกำลัง x บวกห้า เมื่อกำหนดให้ล็อกสองฐานสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม อ่าทำยังไงดีตรงนี้ จะเห็นว่านี่มันคืออะไรสมการอะไร exponential ถูกไหมเป็นสมการ exponential แล้วจะเห็นว่าอะไรมันมีแต่เลขสองกับเลขห้าเนาะแต่ว่ามันมีไอ้เลขยี่สิบอยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งอย่างนี้เราอาจจะสังเกตได้โดยใช้วิธีการดึงตัวร่วมเนาะเพราะจะเห็นว่ามันไอตัวอะไรตัวเลขชี้กำลังตัว x เนี่ยมันมีฐานเป็นสองกับห้าทั้งนั้นเลย แต่ว่าอ้าวแล้วแล้วไอไอตัวยี่สิบนี่ล่ะยี่สิบนี่เอาไงดี เราจะกระจายเป็นสองกับห้าได้ไหมลองสังเกตว่ายี่สิบเนี่ยยี่สิบเนี่ยถ้าเรามาแยกตัวประกอบเนาะมันคืออะไรตรงนี้มันคือสองคูณกับสิบและสิบคือสองคูณห้าเนาะอ่าซึ่งจะเห็นว่าอะไรนี่จริงๆเราก็สามารถเขียนอยู่ในรูปอะไรในรูปยกกำลังได้เนาะโดยที่มีฐานเป็นสองกับห้าแล้วก็ตรงนี้เลขชี้กำลังก็คือเป็นตัวแปรซึ่งจะเห็นว่าฐานเป็นสองกับห้าเหมือนกันเพราะนั้นเราอาจจะสามารถสังเกตได้โดยการดึงตัวร่วมนี่แหละอ่าโอเคเพราะนั้นจากตรงนี้เนาะอ่าตรงนี้มือปัดโดนดินสอที่เขียนไว้มันก็เลยเป็นรอยงั้นอ่ะจากตรงนี้เนาะเราก็เริ่มเลยเราลองแยกไอ้ตัวนี้ออกมาก่อนยี่สิบเนี่ยคืออะไรคือสองคูณสองคูณห้าเนาะก็เท่ากับสองกำลังสองใช่ไหมแล้วก็คูณห้าอ่าซึ่งเห็นมันเป็นสองกับห้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เอาสมการนี้แยกออกมาเลยตรงนี้ก็จะเป็นสองคูณด้วยอะไรตรงนี้ก็จะเป็นสองกำลัง สอง x เนาะเราคูณห้ากำลัง x จากสมบัติของเลขยกกำลังเนาะอ่าแล้วก็ตรงนี้บวกด้วยอะไรสองกำลัง x บวกหนึ่ง ห้ากำลัง x แล้วก็ที่เหลือเอามาเหมือนเดิมอ่าจากตรงนี้เราสังเกตอะไรได้อีกจะเห็นว่าอะไรอ่าจากตรงนี้เนาะสองกำลัง x บวกหนึ่งสมบัติของเลขยกกำลังเนาะอะไร a อ่า x กำลัง a บวก b เท่ากับ x กำลัง a คูณ x กำลัง b ถูกไหมอ่าจากตรงนี้ ตรงนี้ผมจะขอแยกไอตัวสองกำลัง x บวกหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรเป็นสองกำลัง x กับสองกำลังหนึ่งได้เนาะอ่าเพราะฉะนั้นจากตรงนี้คือตรงนี้มันมีสองแล้วไงก็เลยเออจะเห็นว่าลองใช้ดึงตัวร่วมแล้วตรงนี้มันเป็นห้ากับห้าถูกไหมถ้าเราดึงตัวร่วมตรงนี้มันจะเหลืออะไรตรงนี้มันจะเหลืออะไรสองกำลัง x บวกหนึ่งถูกไหมอ่าถ้าตรงนี้ดึงตัวร่วมออกมาแล้วมันเหลือเหมือนกันแสดงว่าแสดงว่าเออมันมันก็สามารถผนวกเข้าด้วยกันได้เนาะจากสมบัติแจกแจงโอเค จากตรงนี้ อ่าจะขอแยกตัวนี้เนาะออกมาเป็นสองกำลัง x กับสองกำลังหนึ่ง เพราะนั้นตรงนี้โอเคเดี๋ยวลบนี้ก่อน อันนี้โทษโทษเฉยๆอ่าตรงนี้ก็จะเป็นสอง กำลัง สอง x กับห้ากำลัง x ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสองแล้วก็ สองกำลัง x ห้ากำลัง x ส่วนตรงนี้ยังเหมือนเดิม โอเค ซึ่งจะเห็นว่าอะไร อ่าจะเห็นว่าตรงนี้เราดึงตัวร่วมได้เนาะ สองใช่ไหมตัวหนึ่ง สองนี่สองตัวนี้ แล้วก็มีอะไรตรงนี้มีสองกำลัง สอง x กับสองกำลัง x ซึ่ง เราก็ดึงสองกำลัง x ออกมาได้ซึ่งตรงนี้จะเหลือสองกำลัง x แล้วก็ตรงนี้มีห้ากำลัง x ถูกไหมอ่า ห้ากำลัง x ก็ดึงออกมาได้ซึ่งตรงนี้มันถูกใช้หมดเลยแสดงว่าดึงตรงนี้เหลือหนึ่ง และตรงเนี้ย ตรงนี้จะเหลือสองกำลัง x ถูกไหมแสดงว่ามันจะเหลือสองกำลัง x บวกหนึ่ง เหมือนกับฝั่งนี้เลยถ้าเราดึงห้าออกมามันจะเหลือสองกำลัง x บวกหนึ่งเหมือนกันถูกไหม อ่าโอเคเพราะนั้นอันนี้ผมจะดึงตัวร่วมมานะ อ่าดึงตัวร่วมออกมา ตรงนี้ โอเค อ่าเดี๋ยวเราค่อยบอกอีกทีนึงก็ได้อ่าตรงนี้ผมดึงทีเดียวเลย จริงๆตรงนี้จะมองว่าสองกำลัง x ให้แทนเป็น a ก็ได้แล้วก็ห้ากำลัง x แทนเป็น b มันก็ทำได้เหมือนกันจะได้มองง่ายขึ้น อ่าเดี๋ยวสมมุติดีกว่า ให้ a คืออะไรคือสองกำลัง x แล้วก็ b คือห้ากำลัง x แสดงว่าตรงนี้สองกำลัง x คือ a แสดงว่าสองกำลัง สอง x ก็คืออะไร สองกำลัง สอง x จากสมบัติเลขยกกำลังตรงนี้ก็จะเป็นสองกำลัง x ทั้งหมดกำลังสองแล้วตรงนี้คือ a เนาะแสดงว่าตรงนี้คือ a กำลังสอง อ่า แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็นสอง a กำลังสองแล้วก็ b บวกด้วยตรงนี้คืออะไรสอง สองกำลัง x คือ a ห้ากำลัง x คือ b ตรงนี้คือห้าคูณอะไรสองกำลัง x คือ a แล้วก็บวกห้าอ่าแบบนี้ดีกว่า จะได้มองง่าย โอเค หลังจากนี้เนาะ จะเห็นว่านี่ไง สอง เอ บี ใช่ไหมแล้วก็ดึง สอง เอ บี ออกมา ซึ่งตรงนี้ก็คือเหมือนกับที่พูดเมื่อกี้อะไรก็คือสองแล้วก็สองกำลัง x ห้ากำลัง x เห็นไหมเหมือนตัวนี้เลย แล้วดึงตัวนี้ออกมาก็จะเหลือ a ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เหลือหนึ่ง ตรงนี้ดึงห้าออกมาก็จะเหลือ a ตรงนี้เหลือหนึ่งอ่า เห็นว่าอะไรเนี่ยนี่ตัวนี้มันเหมือนกัน a บวกหนึ่งเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะย้าย ไอ้ด้านขวาเนี่ยมาด้านซ้าย ก็ย้ายข้างเนาะตรงนี้ก็จะเป็น สอง เอ คูณด้วย a บวกหนึ่งลบด้วยห้าคูณด้วย a บวกหนึ่ง อ่า ตรงนี้เหลือศูนย์ แล้วก็ทำการอะไรดึงตัวร่วมแต่ตรงนี้สมบัติแจกแจงเนาะ ก็ดึง a บวกหนึ่งออกมา ตรงนี้ก็จะเหลือ สอง เอ บี ลบห้าเท่ากับศูนย์อ่าคราวนี้มันเป็นสองวงเล็บละ เราก็จะ อะไร ก็จะได้ว่าอะไร a บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เนาะ หรือ สอง เอ บี ลบห้า เท่ากับศูนย์อ่า จากตรงนี้ก็ไม่ยากกันเนาะ ซึ่งตรงนี้ เราแทนตรงนี้ถูกไหมนี่ a คือสองกำลัง x b คือห้ากำลัง x เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรสองกำลัง x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ย้ายหนึ่งไปด้านขวาก็จะเป็นสองกำลัง x เท่ากับลบหนึ่งอ่าตรงนี้คือหนึ่งจุด แต่อะไร แต่ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าไม่ว่า x เป็นจำนวนจริงใดๆเนาะ สมการ exponential เนี่ย มันค่าของมันอ่ะมันจะไม่ติดลบอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นจากตรงนี้มันก็จะไม่มี x ที่เป็นจำนวนจริงเนาะอ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่มีคำตอบ คราวนี้เรามาดูด้านขวา เราย้ายห้าไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้ a คืออะไร a คือสองกำลัง x ใช่ไหมแล้วก็ b คือห้ากำลัง x อันนี้ย้ายห้าไปด้านนู้นเลย อ่า แต่ตรงนี้ ยังไงต่อดี อ่า เราดูตรงนี้ก่อนไอ้ล็อกสองเนี่ยล็อกสองที่กำหนดมาให้เนี่ยคือฐานสิบเนาะ แต่ว่าตรงนี้จะเห็นว่าอะไรตรงนี้คือสองกับห้าถูกไหม ถ้าเราใช้สมบัติเลขยกกำลังเนาะ a กำลัง x คูณ b กำลัง x ก็คืออะไร a คูณ b ทั้งหมดกำลัง x ถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้น จากสองกับห้าตรงนี้เราสามารถรวบเป็นสิบกำลัง x ได้แล้วก็ใช้ล็อกฐานสิบ เพื่อความสะดวกถูกไหมเพราะว่าโจทย์ให้ล็อกสองฐานสิบมาแล้วว่ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม อ่าเพราะฉะนั้น ตรงนี้ จะขอเอาสอง สองตัวเนี้ยสองตัวหน้าสุดเนี่ยย้ายไปหารเนาะแล้วก็รวบไปตรงนี้ นี่แล้วก็รวบตรงนี้ โดยใช้สมบัตินี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิบกำลัง x แล้วก็ด้านขวาจะเหลือห้าส่วนสองอ่า เราก็จะได้แล้วว่าอะไรเราเทคล็อกฐานสิบเข้าไปเนาะ ทั้งสองข้างเพราะฉะนั้นสิบตรงนี้ก็จะตัดกันถูกไหมก็จะเหลือ x ตัวเดียวล็อกก็จะหาย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ล็อกห้าส่วนสองฐานสิบอ่า อ้าวคราวนี้ยังไงล่ะ มันไม่เห็นตรงเลย โจทย์ให้ล็อกสองฐานสิบมาแต่ว่าอันนี้เราต้องการหาล็อกห้าส่วนสองฐานสิบ ทำไงดี วิธีหนึ่ง จริงๆก็มองได้หลายแบบแหละแต่ว่าอันนี้จะขอใช้นี้ละกัน ซึ่งตรงนี้จะขอเปลี่ยนส่วนให้เอ้ยเปลี่ยนตัวเศษเนี่ยให้เป็นสิบเนาะเพราะตรงนี้มันคือห้าส่วนสองใช่ไหม ก็จะขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไรสิบส่วนสี่ก็คือเอาสองคูณทั้งเศษและส่วนเนาะ แล้วก็ใช้สมบัติอะไร สมบัติของ ของล็อกลบกันเนาะก็จะกลายเป็นหารกันถูกไหมก็คืออะไรตรงนี้ ล็อกอะไรล็อก A ลบล็อก B จะเท่ากับล็อก A ส่วน B อ่าตัวนี้เนาะจะใช้สมบัติตัวนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นอะไร ล็อกสิบ ลบด้วยล็อกสี่ อันนี้คือล็อกฐานสิบนะที่พูดล็อกเฉยๆแล้วไม่ได้เขียนฐานเนี่ยหมายความว่าฐานสิบอ่ะ คราวนี้ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นล็อกฐานสิบเนาะเซลตรงนี้ได้หนึ่งถูกไหม ตรงนี้ได้หนึ่ง แล้วก็คราวนี้ล็อกสี่ ล็อกสี่คืออะไร ล็อกสี่เราทำยังไงดี โจทย์มันให้ล็อกสองมาแต่เราต้องการหาล็อกสี่ อ่ะ โจทย์ให้ล็อกสองฐานสิบมาเราต้องการหาล็อกสี่ฐานสิบเราใช้สมบัติหนึ่งได้ถูกไหมเราจะเห็นว่าเลขสี่เนี่ยมันคือสองกำลังสองเนาะ อ่าเลขสี่มันคือสองกำลังสอง เราใช้สมบัตินี้ได้ก็คืออะไร ล็อก a ยกกำลัง b ถูกไหมเท่ากับ b log a ซึ่ง log นี้เป็น log ฐานอะไรก็ได้นะแต่นี้เขียนแบบฐานสิบให้ดูอ่า ซึ่งจะเห็นว่าอะไรตรงนี้เราก็อะไรเอาเลขยกกำลังตบลงมาข้างหน้าถูกไหม เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ log สี่มันคืออะไร log สี่ก็คือ log สองกำลังสองฐานสิบเนาะ เพราะฉะนั้นเราเอาสองมาด้านหน้า ถูกไหมเรา เราตบไอตัวเลขชี้กำลังมาข้างหน้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสองคูณกับ log สองฐานสิบ ซึ่งโจทย์ให้ log สองมาแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่ไงเราจะหาค่าได้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสอง log สองฐานสิบอ่า เดี๋ยวขอลบที่ทดออกไปให้หมดก่อน โอเค นี่ไงจากตรงนี้เราก็หาค่าได้แล้วถูกไหมเขาให้ล็อกสองมาแล้วคืออะไร คือ ศูนย์จุดสาม แล้วก็แทนค่าเข้าไปธรรมดาก็จบแล้วนี่ไง หนึ่งลบด้วยสองคูณ ศูนย์จุดสาม ก็คือ ศูนย์จุดสี่ ก็ตอบ แสดงว่าอะไร คำตอบของสมการนี้มีคำตอบเดียวเนาะเพราะว่าฝั่งเนี้ย จะเห็นว่าตรงนี้สองกำลัง x มันไม่มี x ที่ทำให้สองกำลัง x เนี่ยมีค่าเท่ากับลบหนึ่งได้เพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะไม่มีคำตอบแต่ฝั่งนี้เราจะมีหนึ่งคำตอบก็คือ ก็คือล็อกห้าส่วนสองฐานสิบซึ่งเราใช้อะไร เราใช้ค่าที่โจทย์ให้มาเอาไปแทนก็จะได้ว่าคำตอบของสมการนี้ มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่ เนาะซึ่งจริงๆล็อกสองมันไม่ไม่ได้มีค่า ศูนย์จุดสาม เป๊ะๆหรอกถ้าลองไปกดเครื่องคิดเลขดูแต่ว่าอ่านี้ก็เอาค่าประมาณมาเพื่อให้คำนวณง่าย โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของสมการ exponential เนาะ ต่อไป แน่นอนแหละก่อนหน้านี้มีลอการิทึมแล้วเนาะมีสมการล็อกมีอาสมการลอการิทึมละ อันนี้มี exponential เดี๋ยวต่อไปเราจะเอามาผสมกันดูบ้าง แต่ว่าถ้าพวกอะไรถ้าเป็นสมการ exponential ที่แบบเป็นเลขชี้กำลังมีมีเลขชี้กำลังเป็นค่าลอการิทึมอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราก็จะยังใช้ธีมของอะไรลอการิทึมอยู่อ่าเดี๋ยวดูข้อต่อไป แล้วเจอกัน